สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ช่วยชีวิตเราด้วย อานนท์แฉ เจ้าหน้าที่พยายามนำแกนนำม็อบไปนอกแดนกลางดึก วีระฉะเดือด เฟซบุ๊กของอานนท์ นำภา ทนายความสิทธิมนุษยชน ได้เผยแพร่จดหมายที่เขียนโดยอานนท์เอง โดยเขียนจดหมายระหว่างขึ้นศาลวันนี้ ตามนัดสืบพยาน ระบุจดหมายด่วน วันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ข้อความว่า เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้มีเจ้าหน้าที่เรือนจำ พยายามนำตัวไผ่และไม้ไปควบคุมนอกแดน พวกเราไม่ยอมเพราะเป็นเวลาวิกาล จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กลับออกไปจากห้องขัง แล้วกลับมามากกว่าเดิม พร้อมกระบอง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสิบนาฬิกาสิบห้านาที และ สองนาฬิกาสามสิบนาที โดยสองครั้งหลัง เจ้าหน้าที่มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่อีกชุด สีน้ำเงินเข้ม แต่ไม่ติดป้ายชื่อ และแจ้งว่าจะพาทั้งหมดไปตรวจโควิด พวกเราไม่ยอมเพราะผิดวิสัย ที่จะนำผู้ต้องขังออกนอกแดน ในเวลาหลังเที่ยงคืนภายใต้ข่าวลือจะมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายหมายเอาชีวิตพวกเราในเรือนจำ และเกรงจะเสียชีวิตในเรือนจำ เหมือนหมอหยองและคนอื่นๆ ผมไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะเกรงอันตราย ได้โปรดช่วยชีวิตพวกเราด้วย อานนท์ นำภา สิบหก มีนาคม หกสาม ทั้งนี้จดหมายมีการเขียนปีผิดเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แทนที่เขียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าต้องการรีบบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนทำให้จำปีผิด ด้านนายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว วีระ สมความคิด ระบุว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ต้องรีบตรวจสอบโดยด่วนว่าเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อได้ตรวจสอบจากจดหมายน้อย ก็พอจะเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นลายมือของทนายอานนท์ นำภาจริงๆ เนื่องจากคุ้นเคยกับลายมือของทนายอานนท์มาก่อน แต่ประเด็นสำคัญของเรื่องมันอยู่ที่มีการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นจริง ตามที่นายอานนท์เขียนในจดหมายน้อยหรือไม่มีเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์กล้าทำผิดกฎหมายเสียเองจริงๆหรือ หรือว่ากลุ่มชายเหล่านั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แต่เป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่น หากเป็นเช่นว่านี้จริงๆ ชายเหล่านี้เอาอำนาจอะไร จึงสามารถเข้าไปในเรือนจำที่คุมขังนักโทษในยามวิกาลได้ ใครเป็นผู้อนุญาตให้เข้าไป ที่สำคัญใครออกคำสั่งให้ทำเช่นว่านั้นในยามวิกาลดึกดื่นขนาดนั้นพวกคุณจะเอาพวกเขาไปตรวจโควิดที่ไหนจะเอาเขาไปตรวจโควิดหรือจะเอาไปทำอะไรกันแน่จะเอาพวกเขาไปทำร้ายเอาไปทำลายชีวิตใช่หรือไม่ไอ้พวกระยำทั้งหลายพวกคุณเอาอำนาจอะไรตามกฎหมายใดมาตราใดที่ให้อำนาจพวกคุณมาลักพาตัวผู้ที่กำลังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำออกไปในยามวิกาลหลังเที่ยงคืนเชื่อว่าเพื่อจะเอาพวกเขาไปทำร้ายทำลายชีวิตหากพวกเด็กพวกนี้จำเป็นต้องตายจริงๆจากการกระทำความผิดที่ชัดเจนด้วยพยานหลักฐานอันปราศจากข้อสงสัยใดๆผู้ที่มีสิทธิสั่งให้พวกเขาต้องตายก็คือผู้พิพากษาเท่านั้นตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้พวกเขาถูกประหารชีวิตผู้ใดก็จะเอาพวกเขาไปทำร้ายทำลายชีวิตไม่ได้อย่างเด็ดขาดหากใครบังอาจกระทำเช่นว่านั้นมันผู้นั้นก็คือฆาตกรและหากเป็นการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐเสียเองก็จะต้องได้รับโทษสถานหนักโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆ แฮชแท็ก หยุดเพิ่มบาปเวรให้กับตัวเอง ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม นายวีระได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอทบทวนความจำเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายวีระสมความคิดได้ทำโพลถามประชาชนโดยใช้เพลงคืนความสุขให้ประชาชนของเผด็จการทหารคสช.มาถามทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากลัวประชาชนจะรู้ความจริงและรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากจึงเอาคดีมาปิดปากนายวีระสมความคิดในที่สุดผลของคดีตำรวจก็ไม่สั่งฟ้องและอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดสั่งไม่ฟ้องมาจนถึงวันนี้ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับตั้งแต่พวกมันฉีกรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาพลเอกประยุทธ์คืนความสุขให้ประชาชนจริงหรือไม่ขอเวลาอีกไม่นานจริงหรือไม่ทุกวันนี้ประชาชนส่วนใหญ่มีความสุขจริงๆหรือความสงบในบ้านเมืองมีจริงๆหรือความปรองดองสมานฉันท์มีจริงๆหรือประชาชนอยู่ดีกินดีทำมาค้าขายเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองจริงๆหรือแต่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนซึ่งยากที่จะปฏิเสธได้ก็คือพวกมันคืนความสุขให้เฉพาะพวกมันและนายทุนที่สนับสนุนพวกมันเท่านั้นแต่กับประชาชนส่วนใหญ่มันมีแต่การกดขี่เอารัดเอาเปรียบมันใช้อำนาจของพวกมันอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมทั้งปวงมันไม่ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของคนในชาติแล้วจะรีบถอยออกไปอย่างที่มันอ้างความจริงมันต้องการอยู่ยาวมันต้องการสืบทอดอำนาจให้อยู่นานไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี มีการเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่พวกมันเอง เมื่อได้อำนาจเบ็ดเสร็จ แล้วมันก็ทำแต่เรื่องชั่ว เลว ระยำ ทั้งทุจริตโกงกินสารพัด ทำลายระบบตรวจสอบถ่วงดุล จนหมดประสิทธิภาพ ตรวจสอบเอาผิดพวกมันไม่ได้ บริหารประเทศอย่างไร้ความรู้ ความสามารถ จนเกิดความผิดพลาดอย่างร้ายแรง เศรษฐกิจของประเทศ เกิดความวิบัติชิบหาย ประชาชนเดือดร้อนเสียหาย เมื่อมีการออกมาประท้วงขับไล่ ให้พวกมันยอมถอยออกไปและคืนอำนาจให้ประชาชน มันก็เอากองทัพ เอาอาวุธมาปราบปรามประชาชน แล้วพวกเราประชาชนจะยอมทนให้พวกมันกดขี่อยู่อีกต่อไปหรือ แฮชแท็ก ร่วมกันออกมาขับไล่ทรราช ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ